วันนี้นะครับผมจะมาปลุกนวัตกรรม Smart watch นะครับที่มาพร้อมกับหูฟังไร้สายในตัว เสียงที่ใช่ใกล้มือคุณ นี่ครับปึ้ง
ดูไหมอ่ะ ดูดิ สับไข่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 อย่าลืมสับไข่กันด้วยนะคะทุกคน
นี่แหละครับอยู่นี่แล้วนะ เป็นตัวที่ผมรอคอยมานานนะ เห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอันเนี้ยมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บมีรูปหูฟังขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เลยดูอื้อหือหลุดไหม test ให้ดูเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่หลุดนะฮะนั่นแหละทุกคนสงสัยว่ามันเป็นแม่เหล็กอยู่นะมันจะหลุดไหมแต่ที่ผมอยากลองที่สุดนะครับ ขอหูฟังออกก่อน เอามาใส่ยาได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ใส่ยาได้หกเม็ดโอ้โห ปิดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ไม่หลุดด้วยใส่ยาได้หกเม็ดให้รู้อะไรให้รู้ความจุนะครับ แต่หลักๆล่ะผมก็คงไม่ใส่ยาหรอกนะ ก็คือใส่หูฟังเนี่ยแหละครับ มันสามารถใส่คืนแบบนี้ได้เลย ใส่แบบเป็นแม่เหล็กแบบนี้ปุ๊บคืนเข้าแบบนี้ หรือผมจะใส่แบบนี้ก็ได้ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ปิดฝาชึบอย่างนี้นะฮะ บางคนห่วงว่าจะเปิดเองหรือเปล่า ตีตีตบตบนะฮะ ตีตีตบตบยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ถ้ามือเราไปโดนตรงนี้ปุ๊บ มันเปิดจริงครับ แล้วมันก็จะเตือนเรา มันเปิดอยู่นะ หูฟังคุณเปิดอยู่นะ มันจะมีแบตเตอรี่ขึ้นมาเลยนะ ชอบมาก อันเนี้ยไม่ได้เพิ่ง unboxing ตะกี้นะ นี่ครับ หน้าจอก็มีหลายแบบ อันนี้ผม custom เอง อันนี้ผมดีไซน์เองนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพวกใส่เข้าไปเองนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปเองนะฮะ อะไรที่เป็นกราฟิกของผมก็ใส่เข้าไปเอง โอ้โหหน้าปัดเป็นร้อยร้อยพันๆนะครับ มีทั้งแบบจ่ายตังค์เสียตังค์ไม่เคยเห็นหน้าปัดแบบเนี้ยที่มันมีแบบแบตเตอรี่หูฟังขึ้นมาแบบเนี้ยครับดูสิ อันนี้ผมชอบสุดเลย อันนี้มินิมอลมากชอบอันนี้มาก แต่ที่ผมชอบคือว่าผมมาบ้าเรื่อง step พยายามลดน้ำหนักอยู่ อยากจะรู้วันหนึ่งเราเดินกี่ก้าวไง เกือบทุกหน้าปัดเลย มันจะมีบอก step ขึ้นมาตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่นะครับ ชอบมาก มันก็จะมีแบบบอกแบตเตอรี่ของตัวนาฬิกา แล้วก็บอกแบตเตอรี่ของไอหูฟัง แล้วก็ step เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเป็น default เลย ซึ่งผมชอบ จอนะครับเป็น AMOLED นะ จอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับผลิตจากลิเธียมอลูมิเนียมซิลิเกตความแข็งแกร่งสูงนะครับอายุแบตเตอรี่ของมันเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ สาม วันในสเปคนะ แต่เอาจริงผมใช้แบบว่าไม่ได้เปิด always on ไว้เนี่ย แบบประหยัดแบตหน่อยนะ ใช้มา ห้า วัน เหลือแบต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอาจริงแล้วฟังด้วยนะ เมื่อวานที่ฟังเป็นชั่วโมงเลยหูฟัง แล้วแต่การใช้งานเลยแต่ผมใช้แบบประหยัดประหยัดอยากจะรู้มันยืดได้เท่าไหร่
ใช้ตั้งแต่วันพุธนะครับ ที่วันเสาร์แบตยัง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ความสว่างแรงสุดไม่ได้เปิด Always on Display
เนี่ยใช้มา ห้า วันยังเหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่สเปคเนี่ยถ้าคนใช้ออกกำลังกายใช้อะไรหนักๆเนี่ยเขาบอกตามสเปคเนี่ยสามวัน นี่นะครับ น้ำหนักหูฟังเนี่ยดูสิสองอันเนี่ยมันหนักประมาณ สี่ กรัม เหมือนไม่มีน้ำหนักเลยนะ material ก็ดีมาก นี่นะครับตัวมันเองเนี่ยตัวมันเองก็ติดกันได้เห็นไหมนี่จะเป็นแม่เหล็กนี่ผมมีแผ่นแม่เหล็กให้ดูนี่เห็นไหมครับตัวมันเองเนี่ยนะครับเห็นไหมมีแม่เหล็กรอบๆรอบๆด้านเลยนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องมานั่งห่วงเลยไงว่าจะใส่ยังไงผมก็จะใส่อย่างงี้ปุ๊บเปิดขึ้นมาก็ใส่แบบใส่แบบไม่ต้องตั้งใจปุ๊บปิดแค่นั้นง่ายๆ เล่นเพลงถ้าเปิด เอ เอ็น ซี ก็จะได้ สาม ชั่วโมง โทรศัพท์ สอง ชั่วโมง ถ้าปิดก็ได้ สี่ ชั่วโมง โทรศัพท์ได้ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ตัดเสียงแบบ Active เลยนะ แล้วก็มีแบบ Awareness ที่ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ส่วนใหญ่ผมเปิด Awareness ไว้ เพราะส่วนใหญ่เวลาใส่ earbud นะมันก็จะจุกๆนิดนึง ผมเปิด Awareness ก็คือสบายขึ้น สิ่งที่ไม่ชอบก็คือว่าหลังจากที่ใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปนิดนึง แต่สุดท้ายมาค้นพบว่าเราดันไปไม่ลึกพอ ผมใส่แบบรวมๆอย่างเงี้ย คือถ้าดันเข้าไปลึกๆตำแหน่งถูกเนี่ยเสียงมันจะมาเต็มมากนะครับ หูฟังเนี่ยนะครับมันเป็น Uni Diaphragm นะ มันอาจจะไม่ดังเหมือนหูฟังที่ออกแบบให้ฟังเพลงร็อกอะไรเงี้ย แต่คือมันเป็นหูฟังที่ดีมาก Huawei ทำหูฟังเสียงดีมากนะครับ คือหมดยุคแล้วที่จะแบบว่านาฬิกาที่โทรศัพท์ได้ ฮัลโหลแป๊บนึงเอ้ยยังไงนะครับ ไม่ได้ยิน เดี๋ยวนี้คือ อยู่ เอ็ม บี เค เสียงดังปุ๊บ อ่ะพี่ครับเอ่อเดี๋ยวมารับผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ หล่อขึ้นมากคือปกติส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้พกหูฟังตลอดเวลา แต่ตอนนี้เวลาที่มัน earbud อยู่ในนาฬิกาเนี่ยสำหรับผมมันคือดีมาก ไม่ได้ขายของอย่างเดียว เป็นนวัตกรรมที่รอคอยมาตลอด และเป็นครั้งแรกของ Huawei นะครับ ที่เขานาฬิกาใส่ earbud เข้าไป แม่งโคตรเจ๋งพูดจริงอันนี้คืออยากให้ต่อไปนี้โลกนี้แม่งเป็นอย่างนั้นตลอดเลยนะ คือผมรู้สึกแบบ love มากอะพกอย่างเดียวมันเหมือนได้สองอย่างนะช่องดังๆเมืองนอกตอนที่เขาเปิดข่าวนี้มาเขาพูด negative เกี่ยวกับตรงนี้อย่างแรกที่เขา negative คืออะไรรู้ไหมครับว่านาฬิกาแบตก็หมดเร็วอยู่แล้วเอาหูฟังมาชาร์จแบตก็หมดเร็วขึ้นสินี่ผมใช้ดูพูดจริงห้าวันใช้เสร็จก็ใส่แล้วคือแบตไม่ได้หมดเร็วเลยแบตอึดชิบเป๋งผมใช้กับ Apple นะฮะซึ่งมันก็แจ้งเตือนทุกอย่างเลยนะโทรศัพท์ call เข้าแต่เวลาคนโทรมาหาเราเนี่ยสมมติโทรศัพท์เข้าปุ๊บผมเปิดปุ๊บใส่ยัดหูข้างเดียวพัวคุยได้เลยนะครับแต่เวลาถ้าใช้กับของโทรศัพท์ Huawei เองเนี่ยคุณก็จะสามารถตอบแชทตอบอะไรทางนี้ได้เลยแต่แค่นี้มันยังเป็นเหตุผลที่คุณตัดสินใจซื้อไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวฟังอันนี้เดี๋ยวโดนแน่ผมชอบที่มันแบบสามารถสลับหูได้ก็ได้ speed ในการใส่หูฟังนะฮะปุ๊บขึ้นมาผมกวาดสองอันปุ๊บปุ๊บใส่ในมือเนี่ยใส่หูฟังละปุ๊บ ปุ๊บเข้าไปนี่นะฮะชอบมากที่มันไม่ต้องมี left and right ผมเมื่อวานผมนั่งอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะรอหมอเนี่ยจิ้มข้างเดียวปุ๊บรอเขาเรียกเราเนี่ยหูนี้เมื่อยแล้วเปลี่ยนหูนี้ใส่ฟังเนี่ยนั่งฟังนิ้วกลมเป็นชั่วโมงเลยนะครับอันนี้คือชอบมากใครที่ไม่เหมาะก็คนที่แบบว่าพกหูฟังอยู่แล้วแต่เชื่อมาว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันใส่ smart watch อยู่แล้วแล้วก็มันตัดสิ่งที่เราต้องพกได้อย่างหนึ่งอ่ะมันเจ๋งมากหูฟังอันนี้นะครับออกแบบมาเพื่อฟังเพลงหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วออกแบบมาเพื่อโทรศัพท์นะหลักๆเลยโทรศัพท์เพราะมันมี เอ ไอ ไมค์คู่นะครับที่มีอัลกอริทึมตัดเสียงรบกวนได้ซึ่งดีมากจริงพูดจริงว่าสมมติว่าผมใส่แบบฟังเพลงเนี่ยตัดเสียงรบกวนมันทำได้แบบเบาๆนะแต่เวลาคุย เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนระหว่างโทรศัพท์ทำได้ดีมากจริงและปกติเนี่ยเชื่อมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นคนที่ใช้คุยโทรศัพท์ด้วยหูฟังเนี่ยน้อยมากเพราะปกติไม่ได้เอาไปแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้มาเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ใช้มาแบบเป็นสิบ สิบครั้งเลยใครโทรมาปุ๊บก็ใส่คุยแล้วคุยแบบเออไม่ต้องถือมือถือมือถืออยู่ในกระเป๋าไปสิรับเสร็จใส่ในกระเป๋าใครทำ earbud หายนี่หาได้กดหา earbud ตรงนี้เลยไปวางหลบอยู่ที่ไหนนะฮะหาได้ง่ายๆมันเจ๋งมากที่คุณสามารถใส่ตรงนี้นะฮะไม่ต้องแตะหูตัวเองไม่ต้องแตะที่ earbud เลยแตะปีกปีกหูตรงนี้ด้วยนะฮะหนึ่ง สองเนี่ยตึงๆ play เล่น YouTube ไว้เดี๋ยวปีก่อนตตรงนี้ได้นะครับปึ๊บปึ๊บข้างหน้าก็ได้มันใช้นวัตกรรมควบคุมสัมผัสบริเวณใบหูนะฮะเป็นนวัตกรรมใหม่นะที่ใช้ระบบการสั่นเนี่ยแล้วถ้าตบหน้าได้ไหมดูนะ ติดเหมือนกันตบหน้าก็ได้แต่แตะหูดีกว่านะครับทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงไงเบื่อไหมที่ใช้หูฟังแล้วแบบไหนปุ่มวะปุ่มตรงไหนวะรับสายก็ตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บฮัลโหลว่าไงนะตึ๊ดตึ๊ดนี่ตัดสายได้แล้วถ้ากดสามทีล่ะปึ้งปึ้งปึ้ง noise cancelling ขึ้นมาเลยกดให้ off ก็หนึ่ง สอง สามชอบที่มันแบบเหมือนปุ่มควบคุมแม่งอยู่ทั้งหูตรงเนี้ย แล้วมัน work ทุกครั้งไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยที่ผมทำมันจะมีบางครั้งที่ผมแตะเบาไปครั้งแรกแตะเบาไปหรือแต่ถ้าเราแตะแบบเนี้ยปึ๊ดปึ๊ด work ทุกครั้งได้ทั้งสองหูซ้ายหูขวานะยูกิเป็นไงหูฟังใหม่ดูหูฟังเปิดหูฟังหน่อย ปึ๊บปึ๊บแค่นี้ยังไม่พอใช่ไหมสายชาร์จที่ให้มาแบบนี้นะครับก็คือจิ้มตูดธรรมดาเลยแต่คุณสามารถใช้ power bank หา power bank มานี่ฮะคือใช้ power bank แบบนี้ก็ชาร์จได้ที่มีแบบพวกอย่างเงี้ยชาร์จให้ดูนะครับนี่นี่ charging อยู่ คือแม่งสุดมากอะนาฬิกาที่ชาร์จผ่านอันนี้ได้ผมเพิ่งเคยมีตัวแรกเลย จริงๆ ไม่ต้องไปสนหรอกครับว่ามันชาร์จเต็มเลยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจะใช้ที่ชาร์จจริงนะร้อยนาทีก็คือชาร์จเต็มหมดเลยทั้งหูฟังทั้งนาฬิกา บอกยังมันมี แปดสิบ กว่าโหมดการออกกำลังกายนะครับ เอายังซื้อยังยังไม่อีกใช่ไหมใครที่สนใจเรื่องการ sleep tracking นะ ตัวนี้เนื่องจากแบตมันแบบของผมแบบได้ ห้า วันเนี่ย คุณใส่นอนได้ ไอ้พวกนาฬิกาที่หมดวัน สอง วันเนี่ยมันใส่นอนแล้วแบบว่า ถ้าเราใส่นอนวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาแบตอะไรไปใช้งานวะ True Sleep สามจุดศูนย์ เนี่ยมันก็จะรู้ว่าเราหลับลึกแค่ไหนนะตื่นแบบไหน REM sleep เราได้เท่าไหร่แต่ละคืนใช่ไหมครับมันสามารถคัดกรองภาวะการหยุดหายใจขณะหลับได้ด้วยนะครับอาจจะช่วยชีวิตเราได้เลยนะ ซื้อยังต่ออีกมันยังสามารถวัดระดับออกซิเจนในเลือดได้ เจ๋งอีกจับหัวใจได้นะครับเลเวลความเครียดได้เมื่อวานผมก็นั่งเยอะมันก็บอกยืนให้มันลุกขึ้นมายืนหน่อยเตือนได้เยอะมากทีเดียวนะฮะไอ้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมใช้มาจริงๆเนี่ยถ้าคุณใช้แบบประหยัดเนี่ยประมาณ เจ็ด วัน แต่ถ้าใช้แบบจริงจังมากออกกำลังกายใช้หนักๆก็ประมาณสามวันง่ายๆเลยแต่ผมใช้มาละห้าวันยังเหลือ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือถือว่าเยี่ยมมาก ตรงจุกตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยตัวเล็กมาก Huawei Watch เนี่ยข้างๆนี่นะ แสดงถึงความพรีเมียมครับ และที่ไม่ชอบคืออะไร มันจะเจ๋งมากถ้ามันสามารถใส่ดำน้ำใส่ว่ายน้ำได้ อันเนี้ยมันกันน้ำแบบว่าล้างมือได้ แต่อย่าใส่อาบน้ำนะฮะ ไม่ใช่ข้อเสียหรอก เพราะมันเป็นยังแบบเป็นข้อจำกัดอยู่ สมมติให้ฟังนะฮะ ที่ชอบมีอะไรบ้างโอ้โหเพียบว่ะ สามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้ ปึ้ง Heart Rate Monitor ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ ปึ้งนะฮะแปดสิบ โหมดออกกำลังกายปึ้ง ชอบ track sleep ได้ปึ้งสี่ชอบมาก ๆ เลยตัวใหญ่เลยคือแม่งแตะตรงไหนก็ได้แล้วเป็นการ control ได้เนี่ย เป็นเหมือนแบบ wide area touch control เนี่ย ปึ้งเลยอันที่ ห้า นะครับ หก ก็คือ เอ ไอ noise cancellation calling นะฮะชอบที่มันสลับหูได้ ปึ้ง เจ็ด ชาร์จให้อัตโนมัตินะครับ ปึ้งยัดเข้าไปชาร์จได้เลย watch face ที่แบบว่าหลากหลาย แล้วก็แบบสามารถ customize เองได้นะครับ แบตอึดมาก ปึ้ง และที่เจ๋งสุดคือการที่มัน two in one นี่แหละ ทั้งหมดเนี่ยปึ๊บรวมอยู่ในตัวนี้ละ เหมาะใครนะครับ นักธุรกิจเหมาะที่แบบว่าโทรศัพท์จะเข้าตอนไหนไม่รู้หรือโทรศัพท์ทั้งวัน ต้องการคือแบบชาร์จตลอดโทรเสร็จปุ๊บเปลี่ยนข้างก็ได้สองข้างพร้อมกัน แต่ถ้าคุณกะจะซื้อมาดูหนังตลอด ผมลอง test กับ Netflix โอเคมาก ๆ เลย มันอาจจะไม่ใช่เป็นหูฟังราคาเป็นหมื่นกว่าบาทที่แบบเบสสุดยอดอะไรนะ แต่คุณที่ customize ได้มันสามารถปรับ อี คิว ในนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมใส่อยู่เนี่ย ผมสามารถที่จะปรับ อี คิว นี้ได้เลย แต่ผมรู้สึกว่าที่จะดีกว่านี้คือมันน่าจะให้เรา customize เองได้นิดนึง ผมอยากจะเร่งให้มันดังทั้งหมดดังขึ้นนิดนึง อันนี้ทำไม่ได้ มันมีแค่แบบเป็น auto อี คิว มาให้ สาม แบบ ราคาเท่าไหร่ ปึ้งหมื่นกว่าบาทก็จองได้ครับ วันนี้คุณเห็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้ว่า ยี่สิบเจ็ด มีนานี้ Lazada เปิดจองแล้ว นี่ฮะ มีลิงก์ข้างล่างหรืออะไรก็ไม่รู้ใส่ให้นะครับ ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เลยสำหรับ Smart Watch ที่ two in one แบบเนี้ยเจ๋งมากจริงๆอยากให้อนาคต Smart Watch มันเป็นอย่างนี้ทั้งหมดทั่วโลก เฮ้ย อันนี้คือชอบจริงว่ะ สับไข่ที เปี้ยง
สับไข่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 ด้วยนะคะ ฝากสับไข่ด้วยนะคะ
เหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งปิ๊บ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 เดี๋ยวผมไปสืบก่อนนะครับ ว่ามีรายการอะไรเจ๋งกว่านี้หรือเปล่า ไม่มี อันนี้เจ๋งสุดแล้ว